ตัว beta เนี่ยอาจจะ ให้มีการลองเล่น ในอนาคตหรือประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูคลิปอีกรอบนะครับ แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยแล้วก็ว่าจะเป็นแนวทางแบบไหนนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นการเอา ตัวเกม Soccer Manager มา renovate ใหม่หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นการ สร้างอีกเกมหนึ่งขึ้นมาของทางค่าย Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ ในเพจ Facebook ของเขานะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคลิปการเล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ เช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอธิบายการอัปเดตของเกมล่าสุดนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมดูล่าสุดเนี่ย การอัปเดตล่าสุดเนี่ย สี่จุดสองจุดศูนย์ ก็ยังเป็นการอัปเดต ที่เหมือนกับเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่มาทำในคลิปนี้เพราะว่าเป็นคลิปที่ผมเพิ่งจะได้เห็นทางเพจ Facebook ของทางที่เขาพัฒนาตัวเกมอ่า Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีอีเวนต์ใหม่ๆเข้ามา เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าคืออะไรนะครับ นอกจากอีเวนต์ที่เป็นประตูพูนหรือข้อมูลตรงนี้เนาะ ก็คือ จะทำให้เรานะครับ มีแรงกระตุ้นในการทำประตูเนาะว่าถ้าคุณทำประตูถึงอะไรเท่าไหร่สะสมประตูไปได้เรื่อยๆ คุณจะปลดล็อกรางวัลต่างๆ พวกแท่งทองขวดน้ำยาอะไรพวกนี้นะครับ โอเค แล้วเหมือนเดิมนะฮะ ก่อนเราจะคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้ง สอง ช่องทางหลักนะครับ ทั้งเพจ Facebook Game นะ ที่คอยลงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกม Soccer Manager เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube ช่องทางนี้นะครับ CKJS Channel นะครับ โอเค ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะลงคลิปถี่ๆเท่าไหร่นะ เพราะตอนนี้ผมต้องเตรียมตัวลูกสาวที่จะเข้าอนุบาลสอง ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอัปเดตของเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ ก่อนนะว่าเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย สี่จุดสองจุดศูนย์ มีอะไรบ้าง แล้วก็ คลิปล่าสุดนะครับ ที่ผมจะทำในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ อัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเพจ Facebook ของเขานะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ดูว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่หน้า Play Store ของผมนี่คือมันไม่ต้องกดอัปเดตนะ บางครั้งคือมันจะอัปเดตให้เลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าผมเล่นตัว beta นะครับ แล้วก็ตอนนี้เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น สี่จุดสองจุดศูนย์ นะ อัปเดตล่าสุดเมื่อ สามสิบ เมษายนนะครับ ที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ล่าสุดนี่ยอดดาวน์โหลด ห้า ล้านครั้งแล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าการอัปเดตล่าสุดมีอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปก็คือมันอัปเดตเหมือนกับตัวเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับนะ เดี๋ยวดูซิว่าการอัปเดตครั้งนี้แก้ไขอะไรบ้างนะ แต่ที่ผมดูล่าสุดเนี่ยคือมัน อัปเดตเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมนะครับ โอเค ก็แปลหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อัปเดตล่าสุดคือแก้ไขข้อ โฆษณาบูธไม่ทำงานสำหรับเกมต่างประเทศนะ แก้ไข ที่รายงานลูกเสือล้มเหลวในการค้นหาผู้เล่นที่สร้างใหม่นะครับ ส่งผลให้พวกเขากลับมาว่างเปล่าในการบันทึกระยะยาวนะครับ ต่อมาครับ แก้ไขข้อบกพร่องของพื้นผิวอัปเกรดสิ่งสะดวกฝึกอบรมนะครับ แก้ไขข้อบกพร่องผิดพลาดที่การเสนอราคาล้มเหลว ในรอบที่สองของการประมูลโอน แก้ไขข้อขัดข้องเบตเตอร์เลตประการต่างๆ ปรับปรุง ยู ไอ สำหรับระบบกิจกรรมใหม่ๆนะครับ ก็ เท่าที่อ่านไปมันก็จะเหมือนตัวอัปเดตล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือ แก้ไขปัญหาการบูตของเกมทั่วไป แก้ไขปัญหาผู้เล่นที่เกิดใหม่อะไรประมาณนี้ หรือว่าแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสิ่ง อำนวยความสะดวกที่มันจะไม่ได้แตกต่างจากเวอร์ชันล่าสุดก่อนหน้านี้จะเป็น สี่จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะ ถ้าจำไม่ผิดครับ แต่ว่า ใครที่เล่น iOS นะครับ ก็ยังเจอปัญหาเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้แก้นะ ที่ว่า iOS นะครับ เล่นเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ แล้วพอเลือกเมนูภาษาไทย ตรงหน้าแท็กติก การจัดทีมเนี่ย มันมีแต่ลูกบอลนะครับ ไม่มีภาษาไทย ก็แสดงว่าตอนนี้เขายังไม่ได้แก้ไข แล้วก็ คนที่เล่นเกมนี้ด้วยระบบปฏิบัติการ iOS ของ iPhone เนี่ย ต้องเล่นภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ ก็นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางด้านเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในเวอร์ชันล่าสุดเนาะ ย้ำอีกครั้งนะ ผมเล่นตัว beta นะครับ นี่ เขียนว่า beta นะ ถ้าใครเล่นตัวปกติอยู่จะไม่มีขึ้นคำว่า beta นะครับ ถ้าใครอยากสนใจ อยากจะลองตัว beta ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ล่างสุดเนี่ย มันจะมีบอกว่า เป็นผู้ทดสอบรุ่น beta แล้วนะ นี่คือผมเข้าอยู่ ถ้าเกิดผมไม่ต้องการเล่นตัวทดสอบ beta ให้กดออกนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร คุณอยากเข้าร่วมทดสอบ beta มาให้ มันจะมีคำว่าเข้ามาแทนคำว่าออกนะครับ สำหรับฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเพื่อนสามารถเข้าไปดูได้ว่าตัว beta กับตัวสถานะต่างกันไง ก็สามารถกดเข้าดูที่ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ก็มาถึงหัวข้อนี้ผมก็จะพามาที่ตัวเพจของตัวเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่ Facebook อ่ะเนาะ คือวันนี้ผมสไลด์ Facebook ไปแล้วก็เจอเจออ่าเพจของเขาเนี่ยมีการอัปเดตนะครับ ผมก็เลยเอ้ยเออมันน่าสนใจน่าจะเป็นปุ๊บปั๊บทำคลิปอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> อาจจะไม่ได้เตรียมตัวมากมายเป็นคลิปช่วงสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สอบถามมา ผมก็จะทยอยทำคลิปให้แล้วกันนะครับ อ่ะคืออันนี้เนาะอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปให้ดูในอื่นๆก่อนเนาะ ล่าสุดของเขาจะเป็น ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับ แต่ ที่มันน่าประหลาดนิดนึงก็จะเป็นตรงนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูไปก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้าง <coughs> แชมเปี้ยนนะครับ Elite Football คือคลิปมันจะไวมากเลยนะ ลักษณะมันจะเหมือนพวก เป็นการ์ดนักเตะนะครับ เดี๋ยวผมขอดูคลิปไปด้วยกันในคลิปนี้ด้วยกันว่ามันจะมีความแตกต่างยังไง จะคล้ายๆกับ ออกแนวที่แบบว่าเป็นเกมออนไลน์หรือเปล่าเนาะ ที่แบบว่าสามารถตั้งชื่อทีมเองได้นะครับ แล้วก็เลือกนักเตะได้โดยที่มีการ์ดพลังผู้เล่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเกม ภาคเดียวกับ Soccer Manager หรือเปล่านะ แต่ว่าชื่อเกมเนี่ยมันคนละแบบกันนะครับ ต้องดูซิว่าอาจจะเป็นเกมอีกอันนึงที่ทางค่าย Soccer Manager เขาทำมาให้เราเล่นแบบออนไลน์หรือเปล่าเนาะ หรือจะเป็นการ renovate ใหม่ของตัวเกม Soccer Manager นะครับ ให้มีระบบออนไลน์มากขึ้นนะเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเป็นช็อตๆแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัวเกมเนี่ย ตัวทางด้านแผนผังการเล่นเนี่ย มันจะคล้ายๆกับอ่าอบรมอ่าไม่ใช่อบรมนะ <laughs> มันจะคล้ายๆกับอ่าทางด้านพวก เกมแบบว่าที่เราสามารถควบคุมทีมเองได้นะ จะมีอ่า แผนนะครับ ผังการเล่นในสนามแล้วว่าใครเล่นตำแหน่งอะไรบ้าง แล้วก็ชื่อนักเตะแต่ละคนนะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า แปดสิบสี่ นะครับ ของโมฮัมเหม็ดซาร่ากับ ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย หกสิบสี่ เนี่ยหมายถึงค่าพลังของนักเตะ คนนั้นในทีมของเรานะครับ แล้วก็มุมซ้ายด้านบนเนี่ยจะเป็น ซี เอช เอ สอง แล้วก็หนึ่ง เอส เอช เอ เนี่ย เวลาในการแข่งขันแล้วก็ชื่อสโมสรนะ อันเนี้ยผมน่าจะเป็นคล้ายๆกับโหมดการสร้างทีมอะเนาะ อาจจะเป็นรูปแบบเหมือน Dream Soccer Manager หรือว่าเกมแนวพวก ฟุตบอลออนไลน์ผู้จัดการทีมอะเนาะ คือสร้างชื่อทีมตัวเองแล้วก็แบ่งเป็นแรงๆโดยที่นักเตะแต่ละคนเนี่ยก็คือมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลายๆคน แต่ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลายๆคนอาจจะเป็นการเปิดการ์ด เปิดค่าพลังอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็อัปเกรดนักเตะนะครับไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ แล้วก็มุมด้านขวาเนี่ยจะเป็น Match Setting นะ ผมน่าจะเป็นการตั้งค่าให้เราแบบว่าจะดูภาพเป็น สอง ดี ไหม สาม ดี ไหม เซตแบบว่า ดูเฉพาะไฮไลท์สำคัญ หรือว่าดูทั้งหมด มีภาพ replay การทำประตูไหมอะไรประมาณนี้ แล้วก็มุมมองของกล้องนะ โชว์ชื่อนักเตะแบบไหนอะไรประมาณนี้ จากที่เห็นคลิปพร้อมๆกับเพื่อนในคลิปนี้นะครับ โอเค กดไปนิดนึงฮะ อ่ะ ต่อมานะครับ ตรงนี้ เท่าที่ดูเนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามันจะมีสังเกตว่ามันจะมี นักเตะนะครับ เป็นการ์ดเนาะ แล้วก็นักเตะแต่ละคนเนี่ย เสื้อนักเตะจะไม่มีชื่อนะครับ สปอนเซอร์ ชื่อโลโก้อะไรขึ้นที่เสื้อเลย จะเป็นเสื้อสีขาว ของเวเนซุสจูเนียร์นะครับ สีฟ้าของเออร์ลิงฮาแลนด์ สีแดงของโมเมดซาร่า แล้วก็แดงดำราฟาเอล เลอาหรือเลโออ่านผิดขออภัยนะโปรตุเกสนะแล้วก็ฝั่งซ้ายสุดสีน้ำเงินของโคพาเมอร์ของเชลซีนะครับก็จะบอกตำแหน่งของนักเตะต่างๆแต่ว่า ไม่มีโลโก้สปอนเซอร์แล้วก็ชื่อ ต่างๆนะที่บนเสื้อเลยนะจะคือเป็นตัวเสื้อเปล่าๆนะครับเหมือนเสื้อที่เราซื้อตามตลาดนัดแล้วมาสกรีนเองอะไรวะเนี่ยเนาะแต่จะเป็นรูปการ์ดนะผมน่าจะว่ารูปการ์ดตรงเนี้ย บอกค่าพลังด้วยนะของนักเตะแต่ละคน แล้วก็พื้นหลังของรูปการ์ดเนี่ยจะมีสีที่แตกต่างออกไปนะสีม่วงนะครับสีส้ม แล้วก็ออกแนวขาวๆนะครับอ่าประมาณนี้ผมน่าจะว่าตัวสีม่วงน่าจะเป็นนักเตะที่มีอ่าการ์ดค่าพลังที่เยอะที่สุดในเกมอันนี้หรือเปล่านะเพราะดูจากซาร่านี่เก้าสิบเก้าเออร์ลิงฮาแลนด์ในแปดสิบห้าเบเนซิอุสแปดสิบสองนะครับสังเกตว่าการ์ดด้านหลังเนี่ยมันจะสีไม่เหมือนกันนะครับอ่ะที่จะสังเกตล่าสุดนะเนาะ อ่ะเดี๋ยว play ไปต่อนะครับ อ่ะ ต่อมาครับก็จะเป็นทางด้าน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรอาจจะเป็นการที่เราดึงนักเตะเข้ามาหรือว่าเปิดการ์ดได้นักเตะเข้ามานะคืออย่างตัวอย่างที่จะเป็นเควินเดอร์บอยนะครับ อ่าจะบอกว่า ค่าพลังเป็นยังไงบ้างนะครับประมาณนี้ทีมชาติเบลเยียมนะครับแปดสิบห้า พาร์ทเก้าสิบแปดตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะแล้วกด skip ไปได้อันนี้ผมน่าจะเป็นแบบแนวเปิดการ์ดเนาะน่าจะเป็นแนวออนไลน์นะถ้าดูจากตัวนี้มาถึงแล้วโอกาสที่จะเป็นออนไลน์เยอะมากแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นการ เอาเกม Soccer Manager ไป renovate ให้เป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอีก เกมหนึ่งที่ทางค่าย Soccer Manager เขาทำมาสำหรับการเล่นออนไลน์เนาะ อ่ะ มาถึงจุดนี้นะครับอันนี้จะเป็นหน้าแท็กติกนะ อ่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยอันนี้ผมว่าทีมสร้างแน่ๆฮะเพราะว่านักเตะแต่ละคนไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันเลยนะครับถ้าตามสโมสรเดิมนะ จะเป็นหน้าแท็กติกของเขาอะนะครับนี่ ก็จะบอกเหมือนอ่าแท็กติกนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับ หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะเป็นเลเวลผู้จัดการทีมเนาะที่เราค่อยๆสะสมกันไป มีทางด้านแท่งทองนะอันนี้คือในคลิปนะสองแท่งทองนี่ประมาณ สองแสนสามหมื่น ครับเงินนี่ เจ็ดแสน นะครับไม่ระบุนะว่าเป็นหน่วยอะไรนะครับแล้วก็ เอ่อขวาสุดนะ น่าจะเป็นรูปเอ่อเฟืองหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่ขวดน้ำนะ หกแสนห้าหมื่น นะแล้วก็มีรูปเฟืองการตั้งค่าเนาะ มาที่แผนผังผู้เล่นนะครับก็จะเป็นกูตัวนะครับฮาคิมี่ซาลิบาลามอสเจ้าคันเซโลดีแคนไลท์เปรดี้นะครับเอ็มปาเป้เบลลิงแฮมซาก้าแล้วก็ซอคามิเป็นหน้าเป้านะครับส่วนสำรองนี่ ที่เห็นนะตอนนี้ตามคลิปจะเป็นทางด้านโรดี้ บูโน่ซานเชสแล้วก็ฮัสซันโฮกลูนะครับ ก็ที่เห็นจากหลักๆเนี่ยแผนผังผู้เล่นนะครับณตัวอย่างคลิปเนี่ยก็จะเป็นกูตัวเนาะจะบอกตำแหน่งตั้งเตะแต่ละคนนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่านักเตะแต่ละคนนะพื้นหลังเนี่ยเขาจะมีสีที่แตกต่างกันออกไป อย่างที่เห็นก็คือจะมีสีม่วงนะตามคลิปอ่าสีทองเอ็มบัปเป้แล้วก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับสีม่วงจะเป็นพวกซอนเปดี้ดีแคนไลท์เจ้าคานเซโลลามอสซาลิบาและฮาคิมี่นะครับสีแดงที่เห็นในคลิปนะก็จะเป็นหน้าซาก้านะครับสำรองนะครับที่เป็น support นะครับก็จะเป็นสีเทานะฮะเท่าที่ดูจากนี้เขาน่าจะเรียงสีของการ์ดนะตามค่าพลังนักเตะที่ไปถึงนะครับอาจจะคนไหนนะครับที่พลังที่ไม่เกิน แปดสิบ เนี่ยอย่างเช่น แปดสิบ ซอนเนี่ยยังอยู่สีม่วงนะพื้นหลังของตัวชื่อของรูปนักเตะนะครับแต่ถ้าเกิน แปดสิบเอ็ด ขึ้นไปนะขึ้นไปนะผมว่าจะเป็นอ่านักเตะจะเป็นพื้นหลังสีทองนะครับอ่าประมาณนี้กันเนาะพอที่เห็นแล้วเนี่ยอ่าเจ็ดสิบเจ็ดขึ้นไปเนี่ยถึงข้างด้าน แปดสิบ เนี่ยยังเป็นสีม่วงอยู่เนาะส่วนเป็นสีแดงนะครับ แปดสิบเจ็ด เนี่ยน่าจะเป็นอยู่ในระดับที่แบบว่าโอ้โหผมไม่แน่ใจว่าซาก้านี่ค่าพลังการ์ดของเขานี่จะสูงกว่าเอ็มบัปเป้กับจูดเบลลิงแฮมเลยนะครับถ้าดูจากนี้เนี่ยว่าค่าพลังก็ แปดสิบเจ็ด แล้วการ์ดจะเป็นสีแดงที่แตกต่างกับเพื่อนๆนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็น View Squad ก็คือดูน่าจะเป็นการดูชื่อผู้เล่น Auto Pick คือจัดจัดผู้เล่นอัตโนมัตินะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง คือการจัดแผนแท็กติกนะครับแล้วก็ Play Match คือการแข่งขันนะฮะอ่ะนี่คือการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นคลิปการทำประตูเนาะคือคลิปต้องบอกว่ามันสั้นมากเลยนะครับเดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะประมาณสิบอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับมันมีจังหวะที่ทำประตูนะครับเปลี่ยนตัวอ่ะให้มาดูจังหวะการทำประตูนะครับก็ถ้าดูจากเสื้อนักเตะกับกราฟิกพื้นหลังเนี่ยแน่ๆผมว่าออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะชื่อทีมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็การทำประตูนะครับนักเตะก็อย่างที่เห็นในภาพก็จะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับสี่ประตูนะครับในการแข่งขันแชมเปี้ยน เอฟ ซี ประมาณนี้เนาะน่าจะเป็นชื่อสโมสรหรือเปล่าที่เราตั้งขึ้นมาเองอะเนาะก็ลักษณะจะเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับเป็นการ์ดหรือเปล่าเข้าพลัง แปดสิบสี่ สีทองนะครับตำแหน่ง เอฟ ซี นะเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะโดยชุดอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นออนไลน์แหละการการคืออ่าแต่งเสื้อเองได้ทั้งนี้ทั้งนั้นคืออันนี้คือคลิปจากการโฆษณาของเขานะซึ่งจริงถ้าเกิดเขาปล่อยได้จริงอาจจะมีการตกแต่งเสื้อให้เป็นสไตล์ของเราอย่างเป็นเกมออนไลน์ว่าสร้างทีมเก็บตัวผู้เล่นสะสมการ์ดหรือว่ารวบรวมผู้เล่นมาบวกกันให้แบบค่าพลังของผู้เล่นสูงขึ้นเพื่อขยับระดับของนักเตะให้สูงขึ้นอย่างเช่น regular Top Player World Class หรือว่า Legend นะครับคืออาจจะมีนักเตะซ้ำๆกันนะว่าซาร่าสองคนเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะที่ซาร่าเริ่มต้นกับซาร่าที่เป็น World Class การ์ดสีทองอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ นี่นะครับ ก็สำหรับอันนี้คือคลิปตัวอย่างนะฮะ แชมเปี้ยนนะครับ Elite Football สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Beta Now นะ อ่า เขาก็จะบอกประมาณแบบว่าตัว beta เนี่ยอาจจะให้มีการลองเล่นในอนาคตหรือประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูคลิปอีกรอบนะครับ แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยแล้วก็ว่าจะเป็นแนวทางแบบไหนนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นการเอาตัวเกม Soccer Manager มา renovate ใหม่หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นการสร้างอีกเกมหนึ่งขึ้นมาของทางค่าย Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ ในเพจ Facebook ของเขานะครับและนี่ก็คือคลิปล่าสุดอัปเดตข่าวสารของตัวเกม Soccer Manager สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ